รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ ออปชั่นให้มาแบบครบๆเลยนะ กับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ สภาพสวยบอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ เข้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประวัติศูนย์ตลอดเลยนะ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็น เอส ยู วี หนึ่งคันที่น่าใช้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ รับชมกันให้จบคลิป หรือว่าติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะ เบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน สภาพสวยนะคะคันนี้นะ ราคาค่าตัวเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย เท่านั้น รายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ แนะนำเลยนะ คุ้มค่าห้ามพลาดเลย ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หกกไก่ชอชิง แปดเก้าหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ รถสีดำเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีบอดี้เดิมๆทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยนะลูกค้าโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด ออปชั่นจัดมาให้แบบครบๆเลยนะคะคันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ ลูกค้าเป็นรีโมทสองดอกนะ แล้วก็คันนี้ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ สภาพสวยจริงๆนะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันมาด่วนๆได้เลยนะ ตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะคันนี้เป็นยางปียี่สิบสี่ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลย ช่วงล่างของรถเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้ค มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง ติดฟิล์มติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูคู่หน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าแล้วก็กุญแจรีโมทระบบ Smart Entry ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย ภายในของรถนะคะ คุมโทนสีดำนะคะ ลูกค้าออปชั่นให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มี Cruise Control Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ระบบการลื่นไถลมีมาให้ครบเลยนะ Airbag หกใบนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะคันนี้ประมาณแสนหกแสนเจ็ดนะคะ ลูกค้าแต่ว่าข้อดีของเขาเลยเข้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์ทุกรอบเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะ เดี๋ยวลองหาเปลี่ยนอ่าโหมดเรือนไมล์ให้ดู คันนี้นะคะไมล์นี่อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลอ่ะลูกค้าคันนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอเรือนไมล์ให้ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนตรงไหนอ่ะ เนาะสภาพสวยนะคะคันนี้นะ แล้วก็เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนี่คันนี้นัดหมายเราขับไปแสนเจ็ดหมื่นห้าพันโลนะคะ เข้าศูนย์ทุกรอบเลยนะ เป็นการเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องของศูนย์ Honda โดยเฉพาะเลยนะคันนี้นะอ่านี่นี่เหมือนตรงนี้นี่ไม่แสนเจ็ดหมื่นสองพันโลนะคะ ลูกค้าเข้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์ทุกรอบเลยนะ มีแท็กนัดหมายจากศูนย์ Honda อยู่นะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆคอนโซลด้านในเนี่ยไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานจอทัชสกรีนติดตั้งให้จากโรงงาน เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวกล้องถอยหลังนะคะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย เท่านั้นเองนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เลย เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสภาพรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะลูกค้าอาจจะมีรอยยับรอยย่นของเบาะบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวทางร้านเก็บงานทำสปาให้ใหม่รับรองว่าสวยงามกว่านี้แน่นอนนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดรีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ตรงไฟสองเท้าเนี่ยเขาติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ ไฟสองเท้าสีน้ำเงินนะลูกค้า สวยงามเลยนะ เป็น เอส ยู วี อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำนะคะ ลูกค้าตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนได้ แล้วก็ข้อดีของรถ Honda นะคะ เวลาพับเบาะเนี่ยเขาจะได้เป็นระนาบเดียวกันกับด้านหลังเลยนะคะ ตรงห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะถาดท้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้วบอดี้กว้างนะคะ ลูกค้าแล้วก็โครงสร้างเดิมๆสปอร์ตเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ตีลังกาพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะ เป็น เอส ยู วี อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะบอดี้ด้านท้ายเดิมๆนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้บอดี้กว้าง บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ พับเบาะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ บอดี้ด้านล่างของรถคันนี้นะคะ ลูกค้า อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงล้ออะไรครบเลยนะ ซีลเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ไฟท้ายเดิมโรงงาน โลโก้มีเห็นชัดเจนโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวแล้วก็ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขยับเขยื้อนเลยนะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคันนี้นะคะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด E Limited นะคะ ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ สภาพสวยๆเลย สี่แส นหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้ตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ สภาพสวยภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ ออปชั่นก็ให้มาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ประวัติศูนย์ทุกระยะเลยนะ แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรง เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยเข็บขยื่นเลย คันนี้มีแท็กนัดหมายจากศูนย์มาน่าจะอ่ามีพวก book bank อะไรอ่าไม่ใช่ book bank สิ book service นะ ครบนะคะ คันนี้นะนี่ คู่มือการใช้งานอะไรคือแบบครบเลยนะคะ คันนี้นะ สภาพสวยสมุดรับประกันนะคะ warranty นะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านมือเดียวสภาพสวยนะ เข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกรอบนะคะ ลูกค้านี่ สภาพสวยเลยนะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะนี่ สมุด book bank นะคะ รับประกันไม่ใช่ book bank book service นะคะ ลูกค้าใครสนใจนะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมทุกบานด้วยคันนี้โลโก้ Honda มีติดให้เห็นชัดเจน กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ลูกค้าขนาด สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ แล้วก็ เลขเครื่องยนต์เนี่ยมีเห็นชัดเจนนะคะ ตรงพร้อมโอนนะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ บอดี้เดิมๆ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดที่เห็นชัดเจน ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลยนะ ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย เป็น เอส ยู วี อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะคะ กับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด E Limited นะคะ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย เท่านั้นเองนะ รายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลย ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ค่ะ